ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ยตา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 ยหอมหอม พริกแกงหอมมากเลยค่ะ สำหรับนางเอกของเรานะคะ ก็คือผักชีลาวเพื่อนๆหั่นแล้วหอมมากๆแล้วผักได้ยินเสียงมันเดือดเนาะ โอ้หอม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  นี่ เดี๋ยวจะชิมคำนี้ เดี๋ยวขอตำก่อนนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ อันนี้คือข้าวคั่วที่คุณน้อยคั่วเอาไว้ใช้ข้าวเหนียวนะคะ นี่ เพื่อนๆดูนะสวยมากๆเลยนะคะนี่ ยาวใหญ่ เพื่อนๆคะวันนี้ก็ได้เวลากระเทียมพริกตอนนี้ก็จะเอาไปตำนะคะ ลงครกเลยนะคะเอาทุกอย่างลงใส่ครกเลยนะคะ ตำตะไคร้ก่อน นี่นะคะใส่ หอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้ว ก็แช่น้ำไว้เสร็จแล้วก็เอามาคั่วเสร็จแล้วก็คุณน้อยก็ใช้วิธีปั่นเอานะคะเดี๋ยวเราจะหั่นเครื่องแกงเหล่านี้โขลกให้ละเอียดนะคะพออย่างเรานะคะจะได้ลงหม้อแล้วผักชีลาวค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะ นี่หอมมากๆอยากจะให้เพื่อนได้กลิ่นนี่ใส่ลงไปเลยเยอะๆผัก พริกแกงหอมมากเลยค่ะ สำหรับนางเอกของเรานะคะก็คือผักชีลาวเพื่อนๆหั่นแล้วหอมมากๆแล้วผักชีลาวโตแล้วนะคะวันนี้ก็จะเก็บไปทำแกงอ่อมกันกับเพื่อนๆมาถอนพร้อมกันเลยนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะหยาบๆแล้วก็จะไปแกงส่วนผักจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยตามไปดูนะคะทุกคนตอนนี้หั่นตะไคร้ ข่าหอมนะคะหนึ่งนะคะใส่หอมไปที่หลังเพราะว่าหอมมันมีน้ำเยอะก็เอาประมาณนี้ได้เครื่องแกงแล้วนะคะ ตำมันจะหอมกว่านะคะนี่นะคะตั้งไฟนะคะเอาหม้อนี้เลยนะคะที่ หอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้วก็ ปลาร้าก็หอม ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งอร่อยค่ะ ยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยดูหม้อใหญ่เลยนะคะมานะใครอยากกินมาเด้อนี่ อยากให้เพื่อนๆผักชีลาวโตแล้วนะคะวันนี้ก็จะเก็บไปทำแกงอ่อมกันกับเพื่อนๆมาถอนพร้อมกันเลยนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ พริกแกงหอมมากเลยค่ะ สำหรับนางเอกของเรานะคะก็คือผักชีลาวเพื่อนๆหั่นแล้วหอมมากๆแล้วผัก ตอนนี้ก็โขลกเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนคุณเอาแค่นี้นะคะไม่ต้องการละเอียดมากเมื่อกี้ใส่กะปิไปหน่อยน้ำที่ต้มเดือดแล้วเราก็จะมาใส่พริกแกงค่ะเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตำอะไรที่มันยากๆก่อนกับข่านะคะทุกคน เพื่อให้ตำง่ายเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะตามโบราณสอนไว้ใส่เกลือลงไป ปลาร้าก็หอม เนี่ยยิ่งเก็บไว้นานยิ่งอร่อยค่ะ ยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยดูหม้อใหญ่เลยนะคะมานะใครอยากกินมาเด้อนี่ อยากให้เพื่อนๆปลาร้าไปแล้วนะคะต่อไปก็จะใส่ผักผักของเราปลูกเองนะคะปลอดสารแน่นอน นี่ต่อไปก็จะเป็นถึงคราวนางเอกได้ยินเสียงมันเดือดเนาะ โอ้หอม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  นี่ เดี๋ยวจะชิมคำนี้ บ้านสวนไม่มีหม้อใหญ่ก็ใช้อันนี้เปิดแก๊สเลยค่ะ รอจนน้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่เครื่องนะตอนนี้ก็โขลกเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนคุณเอาแค่นี้นะคะไม่ต้องการละเอียดมากเมื่อกี้ใส่กะปิไปหน่อย วันนี้คุณน้อยจะแกงอ่อมหมูสับนะคะเพื่อนๆหอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้วก็มีน้ำที่ต้มเดือดแล้วเราก็จะมาใส่พริกแกงค่ะเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ หยาบๆแล้วก็จะไปแกงส่วนผักจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยตามไปดูนะคะทุกคนตอนนี้หั่นตะไคร้ ข่าหอมนะคะ หอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้วก็นี่เลยนะคะอันนี้คือข้าวคั่วที่คุณน้อยคั่วเอาไว้ใช้ข้าวเหนียวนะคะ ปลาร้าก็หอม ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งอร่อยค่ะ ยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยดูหม้อใหญ่เลยนะคะมานะใครอยากกินมาเด้อนี่ อยากให้เพื่อน เดี๋ยวขอตำก่อนนะคะทุกคน ที่จะเพิ่มเติมก็มีนี่ค่ะกวางตุ้งแล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะนี่นะคะเพื่อนๆตอนนี้คุณน้อยใส่ หมูสับลงไปแล้วแล้วก็ปรุงเครื่องแล้วใส่จะชอบมากชอบน้อยคุณน้อยใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่ข้าวคั่วใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ยตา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 ยหอมหอม ตอนนี้ก็โขลกเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนคุณน้อยเอาแค่นี้นะคะไม่ต้องการละเอียดมากเมื่อกี้ใส่กะปิไปหน่อยปลาร้าไปแล้วนะคะต่อไปก็จะใส่ผักผักของเราปลูกเองนะคะปลอดสารแน่นอน นี่ต่อไปก็จะเป็นถึงคราวนางเอกนี่ค่ะเพื่อนๆ ผักยุบลงไปเยอะแล้วอยากให้เพื่อนๆมาอยู่ในตรงนี้เหลือเกินหอมมากต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ข้าวคั่วนะคะก็แล้วแต่ ใครของเรานะคะจะได้ลงหม้อแล้วผักชีลาวค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะนี่หอมมากๆอยากจะให้เพื่อนได้กลิ่นนี่ ใส่ลงไปเลยเยอะๆผักกระเทียมพริกตอนนี้ก็จะเอาไปตำนะคะ ลงครกเลยนะคะเอาทุกอย่างลงใส่ครกเลยนะคะ ตำตะไคร้ก่อน นี่นะคะใส่อร่อยมาก กระเทียมพริกตอนนี้ก็จะเอาไปตำนะคะ ลงครกเลยนะคะเอาทุกอย่างลงใส่ครกเลยนะคะ ตำตะไคร้ก่อน นี่นะคะใส่หนึ่งนะคะใส่หอมไปที่หลังเพราะว่าหอมมันมีน้ำเยอะก็เอาประมาณนี้ได้เครื่องแกงแล้วนะคะ ตำมันจะหอมกว่านะคะนี่นะคะตั้งไฟนะคะเอาหม้อนี้เลยนะคะที่ พริกแกงหอมมากเลยค่ะ สำหรับนางเอกของเรานะคะก็คือผักชีลาวเพื่อนๆหั่นแล้วหอมมากๆแล้วผักชีลาวโตแล้วนะคะวันนี้ก็จะเก็บไปทำแกงอ่อมกันกับเพื่อนๆมาถอนพร้อมกันเลยนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ วันนี้คุณน้อยจะแกงอ่อมหมูสับนะคะเพื่อนๆหอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้วก็นำแกงอ่อมแล้วนะคะเพราะว่าผักชีลาวที่คุณน้อยปลูกไว้โตพอที่จะทำแกงแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาดูเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือกระเทียม หอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้วก็ นี่ เพื่อนๆดูนะสวยมากๆเลยนะคะนี่ ยาวใหญ่ เพื่อนๆคะวันนี้ก็ได้เวลาน้ำที่ต้มเดือดแล้วเราก็จะมาใส่พริกแกงค่ะเพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตำอะไรที่มันยากๆก่อนกับข่านะคะทุกคนเพื่อให้ตำง่ายเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะตามโบราณสอนไว้ใส่เกลือลงไปจะชอบมากชอบน้อยคุณน้อยใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่ข้าวคั่วใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ยตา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 ยหอมหอม แล้วก็แช่น้ำไว้เสร็จแล้วก็เอามาคั่วเสร็จแล้วก็คุณน้อยก็ใช้วิธีปั่นเอานะคะเดี๋ยวเราจะหั่นเครื่องแกงเหล่านี้โขลกให้ละเอียดนะคะพออยาก นี่ เพื่อนๆดูนะสวยมากๆเลยนะคะนี่ ยาวใหญ่ เพื่อนๆคะวันนี้ก็ได้เวลาหยาบๆแล้วก็จะไปแกงส่วนผักจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยตามไปดูนะคะทุกคนตอนนี้หั่นตะไคร้ ข่าหอมนะคะ หอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้วก็หยาบๆแล้วก็จะไปแกงส่วนผักจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยตามไปดูนะคะทุกคนตอนนี้หั่นตะไคร้ ข่าหอมนะคะ หอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้วก็ได้ยินเสียงมันเดือดเนาะ โอ้หอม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  นี่ เดี๋ยวจะชิมคำนี้ อร่อยมากอร่อยมาก นี่ เพื่อนๆดูนะสวยมากๆเลยนะคะนี่ ยาวใหญ่ เพื่อนๆคะวันนี้ก็ได้เวลา ปลาร้าก็หอม ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งอร่อยค่ะ ยิ่งต้มนานยิ่งอร่อยดูหม้อใหญ่เลยนะคะมานะใครอยากกินมาเด้อนี่ อยากให้เพื่อนๆแล้วก็แช่น้ำไว้เสร็จแล้วก็เอามาคั่วเสร็จแล้วก็คุณน้อยก็ใช้วิธีปั่นเอานะคะเดี๋ยวเราจะหั่นเครื่องแกงเหล่านี้โขลกให้ละเอียดนะคะพอยำ หอมพริกนะคะพริกแดงอันนี้ข่าแล้วก็ตะไคร้อันนี้จากสวนเราเองนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนะคะนอกจากปลาร้าแล้วก็นำแกงอ่อมแล้วนะคะเพราะว่าผักชีลาวที่คุณน้อยปลูกไว้โตพอที่จะทำแกงแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาดูเครื่องปรุงว่ามีอะไร